ก็หลายคนเลยนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปสอนโหลด Parasite หรือบางคนก็โหลดและเอามาลงแล้ว แต่ว่ามันไม่ขึ้น วันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมกันครับผม ก่อนอื่นให้ไปตรง description คลิปผมนะครับ คลิปผม พูดถูกใช่ไหมโอเค กดตรงนี้ แล้วมันก็จะมีลิงก์ให้ mcedl.com ไปเลย ให้เลื่อนไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ครับผม ดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลด แอดออน ครับผม กดคลิก here to continue นี่ Parasite Addon กดดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้ พอโหลดเสร็จแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม วิธีการโหลด ต่อไปก็เป็นวิธีการลงกันบ้างเลยครับ พอหลังจากโหลดเสร็จนะผมให้พวกคุณ คุณผู้ชมไปโหลดแอป ES File Explorer พอโหลดเสร็จ ก็ให้เข้าไปตรง Internal Storage แล้วกดที่ดาวน์โหลดครับผม พอคุณโหลดมาแล้วนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะ ให้คุณกดไปตรงนี้ ก็คือถ้าเรากดไอ้ตรงตัว Add-on เนี่ย ก็จะมีให้เลือกขึ้นว่าให้เปิดโดยใช้แอปอะไร ซึ่งขอให้พวกคุณเลือกกดแอป Minecraft แล้วมันก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติเลย อย่างนี้ครับผม พอพวกคุณสร้างแมปก็ให้พวกคุณเปิดนี่ด้วย นี่ ไอ้โหมด Experiment เนี่ย หลายคนที่บอกว่าไม่ขึ้นน่ะ น่าจะเกิดเพราะไอ้ตรงนี้นี่แหละ เพราะลืมเปิดไอ้ตรงนี้เลย และหลังจากนั้นก็ลง Add-on นะผม Add-on ผมก็จะมีเยอะหน่อย Parasite RP Parasite BP แล้ว Create เลย พอทุกคนเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่ Inventory กดตรงนี้ ซึ่งวิธีการที่จะกดไปดูไข่เนี่ย ก็คือให้กดตรง Inventory ใช่ปะ และกดไอ้ตรงหมวดหมู่นี้ไปตรงไข่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากสปอน นี่เห็นหมวดหมู่นี้ไหม Crawler Infest Floater Mini Shooter อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปรสิตที่เคยตบผมมาแล้วนับไม่ถ้วน ส่วนพวกอาวุธ Parasite Bow ก็อยู่นี่ ถ้าเกิดเป็นพวกเคียวหรือไม่ก็ pickaxe ก็ให้ไปกดตรงดาบตรงนี้ อุ้ยกดผิด กดตรงดาบ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เลย ส่วน pickaxe ก็กดตรง pickaxe ตรงนี้ ขึ้นให้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม